สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นักบริหารมาเยี่ยมช่องมหาเก้าเล่าเรื่องอีกครั้งครับ วันนี้ขอพบกับเซียนเฒ่า เซียนเฒ่าคือเป้าหมายครับ ปรบมือต้อนรับกับนักบริหารด้วยครับ สาวนักบริหารนะครับ ผู้มีฝีมืออันแข็งแกร่งท่านหนึ่งนะครับ ก็มาหลายครั้งแล้ววันนี้ขอปะทะกับเซียนเฒ่าโดยตรง ถือว่าเซียนเฒ่าคือเป้าหมาย เอาคือว่าสูงสุดของหมากฮอสขั้นเทพแล้วกันนะครับ เซียนเฒ่าถือว่าเป็นสุดยอดของเซียนในหมากฮอสขั้นเทพ โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพครับ มาชมกระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจทั้งผู้เล่นด้วย เพื่อจะได้มีกำลังใจอยากเล่น เมื่อมีแฟนคลับชม มีคนชมธรรมดาของคนเรานะครับ ก็อยากแสดงฝีมือเหมือนกันนะครับ อ้าวเล่น เอาครับโยนให้กิน กินลวดลายงั้นนะครับ ดูแล้วอนาคตก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ากินให้สวยๆอย่างนั้นนะครับ กินให้มันสวยงามนะขยับไปนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไร เริ่มจะมีอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ถูกเซียนเฒ่าสกัดนี่ครับ ถูกเซียนเฒ่าสกัดนะครับ ไปไงดีนะครับ โอ้โหนะครับ ไปกินแบบนี้ก็เสียหายนะครับ เสียหายแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งพลาดทายเซียนเฒ่า เซียนเฒ่านำ 1-0 ครับนะถูกนำ 1-0 ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้นักบริหารสาวนักบริหารนะครับไม่เป็นไร วันนี้เล่น4กระดานครับ วันนี้เล่น4กระดานทำยังไงครับคือเรื่องเป้าหมายก็เซียนเฒ่าเป็นเป้าหมายของทุกคนนะครับ ต้องการจะเล่นกับเซียนเฒ่าเพื่อชนะ นั่นคือมาตรฐานของหมากฮอส กระดานที่หนึ่งโดนเซียนเฒ่าเล่นงาน นะครับมาสู่กระดานที่สอง จะเป็นอย่างไรนะครับ จะสามารถตีตื้นคืนได้ไหมครับ กระดานที่สองนี่แพ้อีกไม่ได้นะครับ อย่างดีอย่างน้อยเสมอยังดีนะถ้าแพ้ไม่ดี นะครับ เซียนเฒ่าแต่การกินนะครับก็ แลกให้กินสองให้กินคืนแล้วกินสองคืน นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ โอ้โยนนะฮะ ว่าเสียงกันเลย นะครับ กินสองคืน โดนกินนะครับหมากเสียเปรียบ แต่ว่าจะต้องหาทางเล่นงานคืนให้ได้อ้าว ให้กินฟรีไปตรงนั้นแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้ามาสกัดกั้น มาสกัดดีไหมเนี่ย เข้าไปแล้วครับ ครับไม่ทันแล้วครับ ก็ทำอะไรไม่ได้อีกสำหรับกระดานนี้นะครับก็คงจะ มีโอกาสเสมอกันสูงมาก นะครับ ก็เรียกว่า เรามาระวังกันทั้งเซียนเฒ่า และนักบริหารนะครับวางแผน ทำไงจึงจะไม่โดนกินฟรี หรือทำไงจึงจะแลกค่าฮอตนะครับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ นี่คือหมากฮอตขั้นเทพ โปรแกรมฮอตขั้นเทพนะครับก็มีทั้ง เซียนเฒ่า อาจารย์ปู อาจารย์วิน หรือเซียนสุชาตินะครับ ฝีมือ แข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับ โอ้โห กระดานนี้ก็ กินกันยากนะครับ กินกันค่อนข้างยาก เนี่ยเหมือนจะดีนะครับ อาจารย์ปู่ เซียนเฒ่าเหมือนจะดี แต่ว่าก็มาติดขัดตรงนี้แหละครับ ติดขัดตรงนี้ ครับ ก็จะสกัดกัน ป้องกันอยู่นี่แหละครับ ไม่เดินนะครับ ว่าจะเดินไม่เดิน เอาตัวนี้นะ หมากฮอสเดิน หมากฮอสขั้นเทพ ก็จะ ไม่ไปไหนนะครับ เดินไปเดินมาอย่างนี้ เดี๋ยวก็หมดเวลาในกระดานนี้นะครับ นี่ครับ ทำอะไรกันไม่ได้นะครับนี่ โดยเฉพาะฮอส ฉากไปฉากมาอย่างนี้ก็จะหมดตาพอดีนะครับ จบกระดานทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกัน เสมอกันครับ กระดานที่3โอ้โหนะครับในช่วงนี้ เซียนเฒ่ายังนำอยู่ 1-0 นะครับถ้านับโดยรวม นักบริหารยังไม่ได้แต้ม เมื่อสักครู่ก็มาเสมอกัน กติกาของเรานะครับชนะได้1แต้มเสมอไม่ได้แต้ม แพ้ก็เสียแต้ม เรียกว่ากระดานละ1แต้มนะครับ ชนะ กระดานละ1แต้ม ไม่ได้เอา3แต้มเหมือนฟุตบอลนะครับแต่ฟุตบอลชนะ1ครั้งก็ได้3คะแนน เสมอได้1แพ้ได้0นะครับ กระดานนี้ เนี่ยครับเข้าสู่ล็อกที่ดีแล้วนะครับ นักบริหารมีโอกาส นะครับนักบริหาร โยนให้กินแล้วครับแล้วก็กินขึ้นไปนะครับ เซียนเฒ่าถ้าลงถ้ามาตรงนี้มาแล้วนะครับเซียนเฒ่าเสียแล้วคราวนี้ เป็นความเสียหายร้ายแรงด้วยของเซียนเฒ่านะครับมีโอกาสถึงแพ้นะครับ นะครับ นักบริหารสาวก็ มีสิทธิ์ที่จะตามตีเสมอได้นะครับ ดูครับ จะประคองเกมที่ได้เปรียบ ให้ถึงสุดท้ายมาครับ ถ้าประคองเกมไม่ดีก็มีโอกาสแค่เสมอ ถ้าประคองเกมดีก็มีโอกาสชนะ เพราะว่า หมากฮอสนั้น คุมพื้นที่ โดยเฉพาะเส้นกลางนี้นะครับ คุมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ครับก็ดูเส้นกลางนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ดูแลเส้นกลาง ไม่ให้เซียนเฒ่าผ่านก็ จะเป็น ชัยชนะอยู่แล้วนะครับ มาให้กิน ได้ครับ กินฟรีนะครับ ก็ถือโอกาสถือว่า ได้เปรียบทันทีนะครับ ได้เปรียบมากๆด้วย เพราะจะได้กินฟรีอีก นะครับได้กินฟรีอีกนะครับอย่างนี้ถือว่าแพ้แล้ว นะครับ นักบริหารตามตีเสมอ 1-1 ครับ นะครับ ชนะกลับมาสามารถตามตีเสมอได้กระดานสุดท้ายกระดานที่4ตัดสินนะครับกระดานนี้ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้ เซียนเฒ่าคือเป้าหมาย วันนี้เป็นยังไงครับเซียนเฒ่า จะเอาอยู่ หรือสู้ไม่ได้นะครับ มาชมกระดานสุดท้ายกระดานนี้กระดานที่4ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมจนถึงเวลานี้ครับขอบคุณมากจริงๆ ให้กำลังใจทั้งผู้เล่นให้กำลังใจทั้งเจ้าของช่อง นี่ครับ ไปแล้วครับ เส้นทางกำลังดีครับ นักบริหาร กำลังไปได้ดีนะครับ เกมนี้มีโอกาส โอกาสใกล้มาแล้ว เซียนเฒ่าเปิดให้กิน นะครับ ลองดูวัดใจเซียนเฒ่าว่าจะเข้ามา ซีกไหนมาซีกนี้ โดนเลยครับคราวนี้นะครับ นี่ เซียนเฒ่าพลาดท่าแล้วครับ อย่างนี้พลาดท่าแล้ว ดูไปก่อนครับจะพลาดท่ายังไงนะครับที่เข้ามาเนี่ย อนาคตของหมากฮอสของเซียนเฒ่านั้น ดับแล้วครับ ดับยังไงดู เข้ากินไหม เข้ากินนี่นะครับฮอสเข้ากินก็คือดับวูบเลยครับ พอโดนฆ่าฮอสทิ้ง หมากที่เหลืออยู่ก็จะอ่อนแอทันที นี่ครับโดนฆ่า แขนขาโดนหักไปแล้ว ไล่ตอนเข้ามุม นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่คือนักบริหารที่วางแผนนะครับ ชนะยากแต่ว่าชนะได้ก็ถือว่าสุดยอดนะ ไล่กิน โอ้โห ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่าน อันนี้คือเกมหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ ที่มีผู้เล่นผู้ชมมากมายนะครับ ใครก็ต้องการอยากเล่น เพราะว่าโปรแกรมสุดยอดมาตรฐานของหมากฮอสไทยนะครับ จบเกมนักบริหารชนะหวุดหวิด 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ